วิญญาณทิติที่ตั้งอยู่ของวิญญาณพิขุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชมีห้าอย่างเหล่านี้ห้าอย่างเหล่าไหนเล่าห้าอย่างคือพืชจากเง่าหรือรากพืชจากต้นพืชจากตาหรือผลพืชจากยอดพืชจากมเมล็ดพิขุทั้งหลายถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้ ที่ไม่ถูกทําลายยังไม่เน่าเปื่อยยังไม่แห้งเพราะลมและแดดยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดีแต่ดินน้ำไม่มีพิขุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้นจะพึงเจริญงอกงามไพยบูรณ์ได้ไหมไม่ได้พระเจ้าค่าพิขุทั้งหลายถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้แหละ ที่ไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปือ่อยยังไม่แห้งเพราะลมและแดดยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดีทั้งดินน้ำก็มีด้วยพิขูทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้นจะพึงเจริญงอกงามภัยบูรณ์ได้ไหมได้พระเจ้าค่าพิขูทั้งหลายวิญญาณทิติสี่อย่าง พึงเห็นว่าเหมือนกับดินที่ขูทั้งหลายนันทิราคะคือความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลินพึงเห็นว่าเหมือนกับน้ำที่ขูทั้งหลายวิญญาณซึ่งประกอบด้วยปัจจัยพึงเห็นว่าเหมือนกับพืชสดทั้งห้านั้นที่ขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบู์ได้พิกุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบู์ได้ พิกุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรณ์ได้พิกุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามภัยบณ์ได้พิขุทั้งหลายผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเราจักบัญญัติซึ่งการมาการไปการจุดติการอุบัติความเจริญความงอกงามและความภัยบณ์ของวิญญาณโดยเว้นจากรูปเว้นจากเวทนาเว้นจากสัญญา และเว้นจากสังขารดังนี้นั้นนี่ไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้เลยพิกุทั้งหลายถ้าราคาในรูปธาตุในเวทนาธาตุในสัญญาธาตุในสังขารธาตุในวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่พิกุละได้แล้วเพราะละราคาได้อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลงที่ตั้งของวิญญาณก็ไม่มี วิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้นก็ไม่งอกงามหลุดพ้นไปเพราะไม่ถูกปรุงแต่งเพราะหลุดพ้นไปก็ตั้งมัน่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวก็ปรินิพานเฉพาะตนย่อมรู้ชัดว่าชาสิ้นแล้วรมจร,รันอยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้สำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้